สวัสดีครับทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับวันจันทร์ Monday Night มีฟุตบอลให้ได้ติดตามรับชมได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มีเกมศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเชลซีจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมคู่นี้จะเล่นกันตี 3ตรงนะครับเหมือนเดิมฝากคอบอลไปด้วยนะครับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะฮะแลกเปลี่ยนเรื่องราวของฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์เข้ามาสอบถามทัศนะตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ @eak99 ฝากคอบอลไปด้วยนะครับมาเช็คความพร้อมของทั้งคู่กันหน่อยนะครับเชลซีเป็นทีมที่อยู่ในโซนบนลุ้นพื้นที่ top 4อยู่สัปดาห์นี้ทีมที่อยู่เหนือเชลซีอย่างนิวคาสเซิลสะดุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำแต้มเพื่อไล่ล่าพื้นที่ top 4คือเป้าหมายสำคัญของเอนโซมาเรสกาส่วนเวสต์แฮมนะครับก่อนแข่งมันอยู่27แต้มนะฮะแต้มอยู่เหนือโซนตกชั้นไม่เยอะแต่ก็เวสต์แฮมเองคงไม่ต้องไปถึงดิ้นรนถึงการตกชั้นหรอกแต่ว่าคงจะทำอันดับให้ดีที่สุดแต่ว่าปัญหาของเวสต์แฮมก็คือปัญหาการบาดเจ็บนักเตะตัวหลักเจ็บเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะไปในสภาพที่เป็นรองเชลซีนะครับฟอร์มหลังของทั้งคู่เชลซีเนี่ยนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มา1-3จริงๆฟอร์มก่อนหน้านี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับเชลซีส่วนเวสต์แฮมบุกไปเสมอวิลล่า 1-1 นะครับนัดล่าสุดเกมแรกเจอกันที่บ้านของเวสต์แฮมเนี่ยเชลซีบุกไปชนะได้3-1เลยนะครับ นะนักเตะตัวหลักๆในค่ำคืนนี้ของทั้งคู่เชลซีโคพาเมอร์เนี่ยเป็นตัว playmaker เป็นตัวปั้นเกมแน่นอนนะครับเนี่ยมีมาดูเอเก้นิโคลัสแจ็กสันมีซานโชมิดฟิลด์ก็จะใช้เมอร์เซสไกเซโดใช้เอนโซเฟอร์นันเดสเป็นตัวคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับแนวรับก็มีโควิลมีชาโลบาประตูเป็น จอร์เกนเซนว่ากันว่านะครับอาจจะใช้จอร์เกนเซนออกสตาร์ทเป็นมือหนึ่งในเกมนี้ส่วนเวสต์แฮมนะครับตัวเจ็บก็อันโตนิโอนะครับมีทางด้าน ยาลอดโบเว่นลูคัสปาเกต้ารอเช็คฟิตเกมรุกอย่างฟูคุกก็มีปัญหาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ปาเกต้าที่ยืนเป็น false nine เหมือนเดิมโดยที่จะมีทางด้านโซแลมีกูดูสครับเป็นตัวเล่นขนาบข้างส่วนเกมรับก็จะใช้แม็กซ์คิวแมนอลอนเคสเซลมาฟโลพานอสเหมือนเดิมประตูเป็นฟาเบียนสกี้นะครับ คู่นี้ผมก็ยังชอบเชลซีอยู่นะครับออปชั่นของเชลซีตัวจริงตัวสำรองค่อนข้างจะดูดีกว่าเวสต์แฮมวันนี้เวสต์แฮมไปในสภาพที่ไม่พร้อมถ้ามาเปิดหน้าแรกถ้ามาเล่นตามสไตล์ของตัวเองเนี่ยผมก็เชื่อว่าเวสต์แฮมน่าจะเสร็จทางด้านเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีที่มีโคพาเมอร์เป็นตัวปั้นเกมนะเกมขนาบข้างสองฝั่งด้วยมาดูเก้จดอนซานโชมีแจ็คสันแล้วก็ตัวสำรองยังมีทีเด็ดอยู่วันนี้ผมเชื่อว่าเชลซีน่าจะชนะทางด้านเวสต์แฮมไปได้นะครับเผลอๆนี่จะทะลุถึง2ลูกได้ซ้ำนะครับเอกมะขาวชอบไปที่เชลซีนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับจิโรนาเจอกับลาสพามัสคู่นี้ ชอบคิโรนาเจ้าบ้านนะเป็นฟุตบอลสไตล์ดุดันเจอใครไม่สนครับคิโรนาก็เล่นตามสไตล์ตัวเองแล้วคู่แข่งเป็นลาสพามัสที่ไม่ได้แข็งแกร่งด้วยผมเชื่อว่าวันนี้คิโรนาน่าจะชนะลาสพามัสไปได้แบบสบายๆนะครับ2คู่ค่ำคืนวันจันทร์เชลซีกับคิโรนานะครับ @EAK99 นะครับพูดคุยเพิ่มเติมเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ